อ๋อสวัสดีนะครับ <laughs> วันนี้มาออกงานกันนะครับ เอ้ย krt กะ ฐานกวนของตาเพชรนะครับแหมไม่ใช่ แอล อาร์ ศูนย์หนึ่งแปด อ่าของพิสารนะครับจอดนานมาก อืม อ๋อ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำงานตรงไหนกันนะครับ ขายตรงไหนนี่เหรอ ขายทำอะไรอ่ะ
ไอ้ ยกรอบ
ยกล่อง เดี๋ยวขอเปิดซิงก่อนเลยนะ <laughs> ไปสันเปลี่ยนยางมาใหม่นะยางปืนใหญ่คู่ เออเดี๋ยวผมขอเปิดซิงก่อนเลยนะป้า จะถ่ายได้หรือเปล่า ถ่ายตรงนี้แหละ <laughs> นิดเดียว โอ้ย เป๋เป๋ เฮ้ยเอวบิดเอวบิด <laughs> โอ้ยแต่ว่าไถได้นะครับเนี่ย เอ้ยถ้าตั้งผานดีๆไปได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย โอ้สุดยอด <laughs> โอ้ดินแข็งด้วยนะครับ โอ้โหโอ้โห อืมอืม เฮ้ยไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยว นี่นะครับเนี่ย <laughs> แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งผานดีกันนั้นเองนะเวทมัน เวทมันไม่ไปยันเลยนะครับท่านผู้ชม เอาเอาใหม่เอาใหม่ รู้สึกว่าตั้งแต่เปลี่ยนยางเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนยางปืนใหญ่คู่มาแล้ว โอ้ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับ เอา ได้หรือเปล่า สบายเลยนะครับ พูดถึงเรื่องถ้าเกิดว่า อ่าจะเอามาใช้งานตัวเองนะครับผมว่าไถได้สบายเลยนะเนี่ย เออเออ เอา เอา เมื่อกี้ยังบอกสบายอยู่เลย โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย สงสัยต้องหาเวทนะครับ ต้องหาเวทมาไว้กดล้อแล้วแหละ เนี่ย <laughs> ถ้าไม่อย่างนั้นผมก็ตั้งฐานนะครับ ตั้งฐานใหม่ดีๆผมว่ามันน่าจะไปได้นะเนี่ย เอ้ย เอ้ยฟรี เดี๋ยวให้ปั๊กลองไถดูให้หน่อย มาขับคันนี้หน่อย เดี๋ยวให้ปักไถโชว์นะครับ <laughs> นี่ไถเข้าลึกเหมือนกันนะครับ ผานสาม บุกเบิก สุดยอด เนี่ยเวทมันอันนี้นะครับผมมัน มันไม่หมดหรอกแต่ว่ามันไม่ยันนะครับเนี่ยมันลอยลอยพื้นเลย เราต้องตั้งใหม่นะครับ ลองหน่อย เกียร์สองเกียร์สอง เอ้ยโอ้โหเข้ายังลึกนะครับท่านผู้ชม เนี่ย แต่ว่าเวทมันไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> เอวบิดเอวบิด <laughs> เอาให้ได้รอบนึงนะ เอ้ย โอ้ต้องให้ท่าน ต้องให้ท่านผู้ชมแนะนำแล้วแหละเนี่ย แต่ว่ามันก็พอถ่ายได้นะครับเนี่ย ดินก็ โดนฝนก็ร่วนๆหน่อยนะครับ เสียดายเวทนะมันน่าจะ ให้มันปัก ให้มันยันไปกว่านี้นะครับเนี่ยเบสเวทนี่ไม่ได้ทำงานเลยนะครับเนี่ย โอ้ ฮ่าฮ่าสุดยอด <laughs> ถือว่าใช้ได้นะถ้าท่านใดจะซื้อมาไว้ใช้นะครับ ปั่นโรตารี่ไถเนี่ยงานเล็กๆน้อยๆอย่างมีที่แบบ เนี่ย สองสามไร่นะครับใช้ได้เข้าสวน ถือว่าคุ้มค่านะครับ อันนี้ได้ยางดีนะครับมันเลยไปดีนะครับ ได้ยางปืนใหญ่คู่นะครับยางเก้า ดูดอกนะครับ ลึกมาก ไป ไอ เจอยาลกๆไถได้สบายนะครับเอา <laughs> ผมละชอบมากนะครับ ถ้าใส่ล้อเหล็กไถเนี่ยผมว่า น่าจะโอเคนะ แบบใส่ล้อเหล็กไปเลยนะไม่ต้องพ่วงกับไม่ต้องพ่วงแฝดกับล้อยางนะครับ หรือว่าไม่อย่างนั้นก็ใส่ล้อยางสองล้อ ประมาณนั้นนะครับฝั่งละสองเราต้องลองดูครับล้อแฝด โอ้โอ้ สุดยอด ต้องมีท่อละลั่นสักหน่อยนะครับ พอ ขึ้นเลย <laughs> ขึ้นเลยเอาไว้ให้คันใหญ่ไถบ้างเดี๋ยวหมดก่อน <laughs> นี่นะครับผมถือว่า ใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เลยแหละอืม สำหรับ krt จอดข้าวโพด ปั่นโรตารี่ตัดหญ้านะครับ รถอเนกประสงค์แล้วก็รถเป็นรถที่ดูแลง่ายนะครับแหมพี่สันจะเข้าข้าง krt อีกแล้ว ดับเครื่องเลย ดับเป็นเปล่า อ้าวอ้าวนี่นี่นี่ดับตรงนี้เนี่ย อ้าวไม่ดับอีกไปยกตรงไหนมันเมื่อกี้อ่ะ <laughs> อ่าโอเคนะครับ ชอบมาก ตั้งแต่เปลี่ยนยางของปืนใหญ่คู่มาเนี่ยทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ โฆษณาขายของนี่แหละ <laughs> ผมผมซื้อมาเส้นละสามพันสามพันแปดนะครับสองเส้นเนี่ยก็เจ็ดพันกว่าบาท เจ็ดพันหก ลอง หาซื้อได้ครับตามร้านลุงทิพย์ลองให้เขาสั่งมาให้ก็ได้นะครับเผื่อคนที่อยากได้จริงๆเนาะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ